สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปสองตัวบนนะคะ ในคลิปนี้สองตัวบน เมื่อครั้งที่แล้ว แอดก็วางรวมสองตัวล่างไปเลยเนาะในคลิปเดียวกันก็ ตอนนี้ก็จะแยกนะคะ เพราะว่าจะมาสรุปเนาะก็ อันนี้นะคะ ก็คือชุดสองตัวบนที่แอดวางไปเมื่อคลิปที่แล้วคลิปคลิปก่อนนะคะสิบเจ็ดชุดนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาสรุปชุดเด่นกับมีแต้มมาให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบ ก็เอาไปเล่นนะคะ เลขชนอยู่ในใจก็เอาไปนะคะ แต่ว่าแอดก็จะมีแต้มมาให้ด้วย แต้มก็ เอาไปตัดเนาะเดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้นะคะ ก็จะมีจะมีเพิ่มมาประมาณสองชุดค่ะ จากคือเลขอ่ะมันจะเพิ่มมาจากสิบเอ็ดชุดเนี่ยเอ้ยสิบเจ็ดชุดเนี่ยสองชุดนะคะ เพราะว่าแอดดูแล้วแต้มมันหน้ามาก็เลยเอามาวางให้ เดี๋ยวแอดเขียนใบใหม่ให้เนาะอันนี้เพื่อนๆก็แคปหน้าจอไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวแอดจะเขียนใบใหม่นะคะ ก็ชุดสองตัวบนนะคะเราก็มามาสรุปกันเลยเนาะสองตัวบน ของงวดวันที่สิบเจ็ดนะคะมกราหกหกค่ะแอดก็จะเขียนว่าสรุปสองตัวบน เลขหน้ามานะคะก็จะมีก็มีศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ อันนี้คือในสิบเจ็ดชุดในคลิปแรกที่ที่ที่แอดให้ไปเนาะก็เด่นนะคะ คือเลขสองตัวในแอดจะบอกว่าแอดทำคลิปมาเพิ่งเพิ่งเป็นคลิปใหม่เนาะเป็นเว็บใหม่นั่นแหละลงเลขไปแล้วสามสามงวดนะคะสองตัวบนของแอดเนี่ยก็เข้าไปสองงวดไอ้สองงวดหลุดงวดหนึ่งนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สี่แอดก็คิดว่าคงไม่หลุดเนาะเดี๋ยวแอดจะให้ชุดรองไปอีกอีกสองชุดนะก็คือแปดสองกับเก้าสองนะคะอันนี้คือชุดรอง ก็สรุปให้แค่หกชุด เดี๋ยวแอดแถมแต้มเด่นไป เด่นสองตัวบนนะคะ แต้มสองตัวบน ชนกันนะคะ ชนกัน สี่สำนัก คือแอปจับมาแค่สี่สำนักนะคะก็ชนกันที่สี่สำนักก็ชน ชนศูนย์ค่ะ ลองนะคะ ลองหนึ่งห้าหกเก้า ก็คิดว่าไม่หลุดนะคะสี่สำนักเนี่ยแต้มสิบหน่วยนะคงจะไม่หลุดพร้อมกันสี่สำนักแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าจะชนกันเต็มจริงๆเลยมาสี่สำนักก็คือนี่แหละค่ะ ศูนย์นี่แหละค่ะ แอมถึงแอมแอดถึงวางศูนย์แปดเอ้ยสองแปดไปเพราะว่ามันมันชนแต้มนี้ แล้วก็เนี่ยเป็นแต้มรอง คือเลขที่แอด ให้ของแอดเองนะ่ะมันไม่มีมันไม่มีแต้มชนมันเป็นแต้มกันแต่แอดก็ไม่ได้เอามาลงเนาะ เพราะว่าอันนี้ชนกันที่สามสำนัก แต่แอดก็รักนะคะเจ็ดศูนย์นะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ย มันเป็นเด่นล่างด้วยนะคะ ตัวเนี้ย เด่นล่างด้วย ถ้าดูตามแต้มจริงๆก็จะเป็นศูนย์ห้าเนี่ยแหละค่ะ ก็สรุปให้แค่หกชุดนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกอุ้ยหลายชุดจังเลยหกชุดไม่เยอะนะคะเพราะว่าแอดสรุปมาให้แล้วจาก จากสิบเจ็ดชุด แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะเล่นสิบเจ็ดชุดก็เอาแต้มเนี่ยไปดึงเอานะคะในสิบเจ็ดชุด เดี๋ยวแอดวางให้อันนี้แคปหน้าจอไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาวางสิบเจ็ดชุดวางเทิร์นอีกที ก็เพื่อนๆก็ลองเอาแต้มเนี่ยนะคะ ไปดึงเอาเนาะหรือจะไปดึงในสูตรของ เอฟ ซี คนไหนมีสูตรสองตัวบนคิดว่ามาแน่ก็ เอาแต้มเนี้ยไปดึงนะคะแอดว่าแต้มเนี่ยหลุดยากเพราะว่ามันมันชนกันสี่สำนักเลยนะชนกันที่สามเนี่ยคือ คงไม่หลุดหมดแล้วค่ะ ก็เอาไปดึงนะคะเดี๋ยวแอดวางสองตัวบน ชุดเต็มให้เนาะ สิบเจ็ด สิบเจ็ดชุดเต็มนะคะ อันนี้แอดก็วางเด่นสิบหน่วยไปให้ด้วย ลองหนึ่ง ก็ขอสรุปสองตัวบน งวดนี้แค่นี้อาจจะอาจจะนะคะอาจจะมี แบบเลขเด่นตามกระแสอะไรที่ก่อนวันหวยออกหรืออะไรก็เพื่อนๆก็เข้ามาดูกันเอาเนาะแอดอาจจะวางอีกเป็นสองตัวบนสองตัวล่างสามตัวในชุดเดียวกันที่ว่าเน้นจริงๆเพราะว่า หลายๆสำนักที่เก่งๆอ่ะยังลงยังปล่อยยังปล่อยของไม่หมด <laughs> ยังปล่อยของไม่หมดนะคะเดี๋ยวปล่อยของหมดแล้วแอดอาจจะมาทำรวมให้อีกหนึ่งชุดก่อนหวยออกตอนนี้ก็จะลง ช่วงที่สองนี่ก็จะลงสามตัว สองตัวบนสองตัวล่างและสามตัวโอเคนะสองตัวบนแอดสรุปแค่นี้ก่อนขอให้ เอฟ ซี โชคดีขอบคุณที่เข้ามาดูทุกๆคนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยขอบคุณค่ะโชคดีนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี เป็นคลิปที่สามนะคะคลิป สามตัวบนค่ะ ก็จะมาสรุปสามตัวบนให้นะคะแอดจะมาสรุปที่ว่าแอดลงไว้ให้เมื่อคลิปแรกเนาะ แต่ว่าแอดก็จะให้ดูให้เพื่อนๆดูผลงานแอด แอดทำคลิปมาสามงวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สี่ อันนี้คือสาโต๊ะชุดโต๊ะของแอดน่ะยังไม่หลุดเลยค่ะเข้าสามงวดติดนะคะงวดที่หนึ่งหนึ่งธันวานะคะ ก็ให้ไป แปดห้าศูนย์เลขออก แปดศูนย์ห้านะคะหนึ่งธันวา งวดนี้แอดให้สองตัวบนตรงๆเลยนะคะแต่แอดมาจับสามตัวนะ กลับกลับที่นอนไป แต่แอดให้สองตัวบนนะศูนย์ห้า เพื่อนๆก็ไปติดตามดูในคลิปแรกๆเนาะ แล้วก็มางวด สิบหกธันวานะคะอันนี้ก็ตัวหนังสือจะเล็กไปหน่อยเพราะแอดใช้ดินสอเขียน แอดให้ไปเก้าศูนย์สามนะคะเลขมันออกศูนย์สามเก้าค่ะ ก็เข้าไปนะคะแต่มันไม่ตรงเนาะ แล้วก็ต่อมางวดที่สาม สามสิบธันวาค่ะ แอดให้ไปหกเก้าหนึ่งนะคะ หวยออกหนึ่งเก้าหกค่ะ งวดนี้ก็คือเป็นงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่แอดลงไปให้ แล้วนะคะอ้าวไปไหนอีกแล้วแอดก็โอ้ยเนาะ เดี๋ยวนะคะ อ้าวเจอแล้ว อันนี้งวดที่สี่นะคะ แอดลงลงไปในคลิปสามตัว ตรงโต๊ดนะคะ ยี่สิบเก้าชุด แอดก็จะมาสรุปในนี้ด้วยแล้วก็อาจจะมีเลขแถมมานิดนึงตามแต้มเพราะแอดทำแต้มแต้มร้อยสิบหน่วยสิบสำนักชนกันก็เลยจับมาเพิ่มให้สองชุด แต่ว่าจะสรุปในนี้ด้วย ในเลขเด่นเพื่อนๆก็แคปหน้าจอเอานะคะแคปหน้าจอไว้ก่อนนี่แอดมีเด่นบนมาให้เดี๋ยวแอดจะเขียนใบใหม่ให้เนาะ เพื่อนๆ ก็ แคปไว้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวจะแอดจะดึงดึงชุดเด่นมาเพราะว่าพื้นที่แอดไม่พอ ก็เราก็จะมาเขียน ใบใหม่เนาะ เดี๋ยวนะคะ ได้ ก็งวดที่ สิบเจ็ด มกรานะคะมคหกหกหกนะคะ สรุป ชุดเด่น สามตัว บน ตรง โต๊ดนะคะ ก็จะมี สองศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด สามเก้าเจ็ด ศูนย์เก้าห้า คิดว่าเพื่อนเห็นเนาะ ศูนย์เก้าห้าแล้วก็สามเก้าศูนย์นะคะ ในสูตร ในสูตรของแอด ยี่สิบเอ่อยี่สิบเก้าชุดชุดโต๊ดตรงนะคะก็แอดจะดึงมาห้าชุด ที่หน้ามาเลขหน้ามานะคะดึงมาแค่ห้าชุด แล้วก็จะมีจะมีแถมเอ่อ เดี๋ยวนะคะสองเก้าด้วยป่ะสามสองเก้าไม่ แล้วก็จะมีเลขแถมตามแต้มมาให้อีก เอ่อสี่สี่ชุดค่ะ แล้วก็จะวางเนาะ สี่ชุดก็จะมี ศูนย์แปดสอง ศูนย์เก้าสอง หกเก้าห้า เฮ้ยหกเก้าห้าในในยี่สิบเอ็ดหรือเปล่าเดี๋ยวไอ้ต้องดูนะคะหกเก้าห้าแล้วก็ สามเก้า สองนะคะ รวม เก้าชุด อันนี้แอดแอดจับ แอดทำหลักร้อยเดี๋ยวแอดจะเขียนว่าหลักร้อยเนี่ยแอดได้ชนมา อ่าศูนย์สามหก เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเขียนอันนี้ก่อนรวมเก้าชุดเนาะเก้าชุด เน้นเลยนะคะ ร้อยหลักร้อยนะคะแอดได้มา ศูนย์สามหกหลักหน่วยนุชหลักหน่วยเนี่ยแอดก็ชนได้แค่สองตัวเองก็สองห้า นะคะเดี๋ยวแอดจะวางแต้มนะคะ แต้ม สามตัวบนนะคะเขียนอย่างนี้เลยเนาะจะได้เข้าใจไม่เอาร้อยสิบหน่วยแต้มสามตัวบน จาก สิบสำนักค่ะเยอะเลยเก็บมาเยอะมากสิบสำนัก ชนนะคะ เดี๋ยวแอดจะบอกว่าอีไหนชนนะแต่เอาเด่นก่อนเลยนะเดี๋ยวจะบอกว่าชนกี่สำนักเนาะ ชนกันที่ศูนย์ หกเก้า นะคะ ลองเจ็ด แปดเดี๋ยวบอกสถิติการชนนะคะเขียนไปก่อนเนาะสามห้า เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจเดี๋ยวแอดจะเขียน ว่าเลขทั้งหมดเนี่ยมันชนกันกี่สำนัก จากสิบสำนักนะคะ อันนี้ชนกันที่แปดสำนัก ศูนย์หกเก้าเนี่ยเด่นมากเลยชนกันแปดสำนัก เจ็ด แต้มเจ็ดชนกันที่เจ็ดสำนักนะคะแต้มแปดชนกันที่หกสำนัก แอดคิดว่าเนี่ยหลุดยากมากจากสิบสำนักนะ แต่อีเนี้ยแอดเอามาลงให้เพื่อนๆตัดสินใจเอาเองอันนี้ชนกันห้าสำนักคือหลุดไปเลยครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะสามตัวเนี้ยต้องมา แต่แอดคิดว่าคงไม่หลุดถึงขนาดนั้นหรอกเพราะว่าแต่ละสำนักก็ให้เลขแม่นๆกันเนาะ ก็เนี่ย ก็แอดก็มาดูแล้วเลขที่หน้ามานะคะตามแต้มเด่นนะคะก็จะมี อันนี้ค่ะ แต้มเก้า แต้มศูนย์ แต้มเก้า เพื่อนๆดูเอาเองเนาะตามแต้ม นี่ค่ะ แต้มศูนย์อันนี้แต้มอะไรเดี๋ยวสี่กับหก เป็นสิบ ใช่ไหม แต้มแต้มแต้มศูนย์ใช่ไหมคิดว่าแต้มศูนย์เนาะ เบ็ดใช่ ที่แอดขีดเส้นใต้เนี่ยนะคะอันนี้แต้มอะไรเอ่ยสี่ ไม่ไม่มี เนี่ย แอดคิดว่าหลุดยากค่ะเพื่อนๆก็แนะนำให้เพื่อนๆเล่นเลยนะคะเนี่ยห้าชุดเนี้ย อันนี้ก็สวยนะคะแต้มแต่มันไม่ตรงแต้มแต่เลขเนี้ยสวย ก็เลขแค่เก้าชุดก็เพื่อนๆก็เล่นเป็นเป็นตัวรองเนาะ ก็อย่าทิ้ง อย่าทิ้งนะคะเนี่ย ถ้าเลขไม่ออกเบิ้ลออกหามนะคะ แอดคิดว่าเลขสามตัวในเก้าชุดเนี่ย ไม่น่าพลาด แอดจับหลักร้อยตรงหลักร้อยนะคะหลักหน่วยก็มีตรงด้วยแต่หลักสิบนี่แอดก็ไม่ค่อยมั่นใจหลักสิบเท่าไหร่เพราะว่า หาสูตรแม่นๆยากเหมือนกัน ก็เพื่อนๆก็ ลองดูเอาเนาะ แต่ที่แอดรักเลยนะก็แอดรักเนี่ย ห้าแต่ห้าชุดเนี้ย รักมาก ก็เพื่อนๆก็จะรักตามแอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแล้วแต่ เลือกไปเล่นเอาหรือจะเอาแต้มที่แอดวางมาเนี่ยจากสิบสำนักนะคะ เอาไปตัดในสูตรที่ที่ F เอฟ ซี มีสูตรสามตัวตรงโต๊ดแม่นๆก็เอาสูตรนี้ไปดึงเอานะคะเอาเอาแต้มเนี่ยไปดึงเนาะ แต้มนะคะแต้มสามตัวตรงนะคะไอ้สามตัวบนพูดผิด สิบสำนักนะคะคงไม่หลุดแน่นอน แอดคิดว่าไม่หลุดแล้วก็เพื่อนๆก็เอาเอาเด่นเอาเด่นไปดึงเอานะคะเด่นก็แอดให้ไปใน ในในสูตรสามตัวรู้สึกจะเป็นศูนย์ เด่นบนเดี๋ยวแอดเขียนกันเนาะ เด่นบนศูนย์เจ็ดแปดนะถ้าจำไม่ผิด โอเค งั้นแอดก็ขอสรุปสามตัว สามตัวบนตรงโต๊ะนะคะ เก้าชุดเนาะ ในเก้าชุดเนี้ยจากยี่สิบเอ็ดชุดเอ้ยยี่สิบเก้าชุด มีเพิ่มมา ไม่รู้ว่าตัวอันนี้จะอยู่ในในนั้นหรือเปล่าแอดก็ยังไม่ได้เช็คเลยนะคะ ก็เพิ่มมาคิดว่าเพิ่มมาสามเก้าสองแล้วก็เพิ่มสี่ชุดนี้อาจจะไม่มีในยี่ในในยี่สิบเก้าชุด เพราะแอดเอาแต้มไปตัดมา ก็ให้เพื่อนๆพิจารณาดูเนาะ เดี๋ยวแอดอาจจะทำคลิป ก่อนหวยออกวันหนึ่งหรือสองวันเนี่ย คือสำนักดังๆยังไม่ปล่อยเลขเด็ดมาหมดแอดก็พยายามดูดูแล้วก็เก็บเก็บเก็บจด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 ไว้ อาจจะมาลงอีกคลิปหนึ่งคือรวมเลยรวมเลขเด็ด สามตัวสองตัวบนสองตัวล่างเอามาวางให้อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปสุดท้ายก่อนหวยออก นั้นคลิปนี้แอดก็ขอจบแค่นี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาดู ขอขอให้กดไลค์ให้แอดด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอให้โชคดีนะคะช่วงปีใหม่ๆเนี้ยขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะสวัสดีค่ะ